ว้าว เหมือนเดิมครับที่เราเคยพูดไปแล้วในคราวที่แล้ว มันมี 5 กลิ่นผู้ชายขยี้ใจสาวจากบ้าน Jo Malone London วันนี้เรามาแชร์กันแล้วว่า 5 กลิ่นขยี้ใจสาวคืออะไรต้อนรับปีใหม่พอดี พี่บอมครับ ข้างหน้าเราเนี่ย 5 กลิ่นของบ้าน Jo Malone London ที่ขยี้ใจสาวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นกลิ่นที่เราเลือกมา
ผมแบบชอบมากเลย ผมชอบคอนเทนต์นี้จริงๆผมชอบจริงๆ
พิเศษ พิเศษเพื่อคุณไปโดยเฉพาะ <laughs> พิเศษเพื่อคุณไปโดยเฉพาะเลยนะครับ
จริงๆ 5 กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมมีด้วยแหละแล้วผมก็ชอบ แล้วก็แต่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเฮ้ยมันขยี้ใจสาวจริงหรือเปล่าแต่ผมก็ชอบโน้ตอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว แล้วหนึ่งใน5ตัวนี้มีเหมือนเป็นตัวใหม่ที่เข้ามาใน list เราชอบมาก ชอบใช้ไปทำงานชอบใช้ไปแบบเดทดินเนอร์นิดๆอะไรเงี้ยเอามาเดี๋ยวจะมาเฉลยว่าตัวไหน
ใช่เพราะจริงๆวันนี้ที่เราเลือกน้ำหอม5กลิ่นมาเนี่ยนะครับเราจะหมายถึงว่าเราเลือกมาทั้งหมดแบบเป็นแบบ5
ครับ
character เลย
โอเค
ว่าน้ำหอมกลิ่นเนี้ยเวลาที่ใช้แล้วอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
กลิ่นที่represent ออกมานะครับหรือว่าเป็นแบบ
อือฮึ
character ของคุณผู้ชายนะครับที่ใช้กลิ่นเนี่ยจะให้อารมณ์หรือว่าเป็นแบบ feeling แบบความรู้สึกแบบ
อ้าวก็ให้แฟนใช้5กลิ่นได้
ได้เหมือนกัน
เปรียบเสมือนมีแฟน 5 คน
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน5คนได้เหมือนกันครับ 5เป็นสไตล์เราเรียกว่าเป็นสไตล์ดีกว่าเป็น 5สไตล์5สไตล์นะครับ
เพราะ <laughs> วันจันทร์ เบาๆก็ตัวหนึ่งทำงานเคร่งเครียดขรึมๆตัวหนึ่งไปเดทสนุกสนาน
อังคารใช่
fun ๆอีกตัวหนึ่งยาวคอนเทนต์นี้สนุกเพลินๆผมเองก็ได้ความรู้ด้วยไปครับพี่บอมเริ่มการตัวแรก
โอเค กลิ่นแรกนะครับที่เราเลือกนะครับก็คือ
ครับผม ครับ
ขวดนี้นะครับ Myrrh Tonka นะครับ Myrrh Tonka
love เลยผมพูดไป 2-3 คลิปแล้ว
กลิ่นนี้คือแบบ พอสเปรย์ปุ๊บนะครับ character มาเลยครับผม
ครับ ครับผมเข้า cigar bar เลยครับตัวเนี้ย
<laughs> จะเป็นผู้ชายที่ให้ความเขาเรียกอะไรนะคือลึกลับน่าค้นหา
ครับ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองสเปรย์เดี๋ยวพี่บอลลองสเปรย์ให้ดูครับ
แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เปิดมิตินะครับช่องผมอะ มี sample sheet นะครับ
เป็นไงครับ
Myrrh Tonka มันทีเด็ดอยู่แล้วพี่ ผมรู้สึกว่ามันคือถ้าใน list เนี้ยมันคือ bad boy ที่สุด มันคือ bad boy ที่สุดมันคือผมใช้ขี่มอไซค์ด้วย เสื้อหนังหรือว่าตัวโทนแบบดำๆอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งออกงานใส่สูทไปงานกลางคืนก็ชอบหรือแม้กระทั่งไปเดทมัน
คือกลิ่นสัมผัสแรกนะครับที่คุณไปจะได้กลิ่นนะครับจะเป็นกลิ่นของยางไม้ที่เราได้จาก
ครับ ครับผม
myrrh นะครับซึ่งอยู่ประเทศนามิเบีย นะครับแล้วก็ถูก blend นะครับกลิ่นนะครับของเขานะครับด้วยถั่วเราเรียกว่า
ครับ
tonka bean นะครับ
tonka bean เราได้ยินกันอยู่แล้วเนาะ
ให้ความรู้สึกแบบกรุ่นกลิ่นนะครับ
tonka bean จากนามิเบียด้วยไหมครับ
ไม่ครับผม ไม่ครับ
<laughs> อ๋อไม่ใช่นะครับ
ซึ่งกลิ่นเนี้ยนะครับเราก็จะให้เราเรียกว่าคำจำกัดความของ character นะครับก็คือจะเป็นอารมณ์ผู้ชายประมาณลึกลับนะครับน่าค้นหา
อือหือ เห็นด้วย
นะครับกลิ่นให้ความแบบ
เห็นด้วยครับ
กรุ่นกลิ่นนะครับให้ความแบบลึกลับน่าค้นหา
จริงจริงครับ
ประมาณอันนี้จะเป็นแบบ character ของ Myrrh Tonka
ครับผม
นะครับ
สุดยอดชอบมาครับถัดไปครับ
กลิ่นที่2นะครับที่นำมาวันนี้นะครับก็คือ Vetiver Golden Vanilla
อันนี้ชอบ vetiver อยู่แล้วครับ
Vetiver Golden เดี๋ยวพี่บอมลองสเปรย์
ครับผม ครับ
เป็นไงครับ
ตัวนี้เนี่ยเป็น feel เหมือนยูนิเซ็กซ์นิดๆนะคือผมว่าไปนึกถึงผู้หญิงแบบ smart เท่ๆแต่งตัวแบบกัน grand นิดนึงมีบุคลิกชัดเจนใช้ตัวนี้แล้วเหมาะมาก แล้ว
กลิ่นนี้จะให้ความรู้สึกหรูหราลงไปกลิ่นนี้จะให้ความรู้สึกแบบหรูหราสง่างาม
ผู้ชายผมชอบอยู่แล้ว ครับครับ อืมพอพี่บอมพูดอย่างนี้แล้วเห็นด้วยเลยอะมันรู้สึกว่า
นะครับ
มันแพงกว่าตัว myrrh อ่ะด้วยเนื้อกลิ่นนะ myrrh จะมีความ manly มากกว่า masculine กว่าแต่ตัวนี้จะมีความ drop ลงมาจะมีความเรียบหรูมากขึ้น
ใช่ครับผมเพราะว่ากลิ่นเราเรียกว่าเป็น
อืม
แนวกลิ่นที่เราใช้นะครับกลิ่นเนี้ยเราใช้เป็น
ครับ
vetiver bourbon นะครับซึ่งกลิ่นเนี้ยจะเป็นเราเรียกว่าแฝกหอม
อือฮึครับ อืมอืม
นะครับที่มีความแบบ spice นะครับเผ็ดร้อน นะครับนิดหนึ่ง
อืม ครับ
แต่ก็ถูกด้วยเขาเรียกว่าอะไร blend นะครับให้มีความนุ่มละมุนมากขึ้นนะครับจากตัววานิลา
อ่า ใช
นะครับซึ่งกลิ่นเนี้ยก็จะบ่งบอก
่
character ของความเราเรียกว่าเป็นให้ความรู้สึกแบบหรูหรา นะครับให้ความรู้สึกแบบหรูหรา
เห็นด้วยครับ อืมฮึอืมฮึครับ
นะครับแล้วก็มีความแบบปราณีตนะครับ
อื มใช่ใช่บ้าใช่พอพูดอย่างนี้เนี่ยมันเลย เหมือนลิงก์ไปอย่างที่พูดตอนแรกว่าจริงๆนึกถึงผู้หญิงที่พอใช้ได้เหมือนกันนะทั้งๆที่กลิ่นมันเข้มแล้วถ้าผู้หญิงเป็นคนที่ชอบกลิ่นแบบแนวแบบมีความหวานและละมุนแล้วแบบ signature ตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยไม่ใช่แค่ผู้ชาย
ใช่ครับ
อืมโอเค ส่วนตัวผมชอบใช้ตัวนี้แบบ สลับกันกับ myrrh วันไหนที่ manly มากๆอย่างที่บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ผม myrrh แน่นอนแต่วันไหนที่ไม่ได้ขี่แต่ต้องการ feel ใกล้กันอะ
อ่า
เนียบขึ้นมาหน่อยเนียบขึ้นมาหน่อยก็ต้องไป Vetiver Golden Vanilla ครับ
ถูกต้องถูกต้องนะครับ
อ้าวมาแจ๋วตัวที่สามเลยครับพี่บอม
กลิ่นที่ 3นะครับตัวนี้จะเป็นกลิ่นใหม่นะครับ
ครับ
Cypress and Grapevine นะครับเดี๋ยวพี่บอมลองสเปรย์ให้ดูนะครับ
ครับ ได้เลยฮะ Cypress เนี่ยต้องบอกว่าผมชอบใช้เป็นตัว base แล้วก็ไป blend กับน้องตัวอื่นในบ้านมันจะให้ความ perfect มากๆ
เป็นไงครับ
ได้กลิ่นมัน sporty หน่อยๆเนาะ sporty หน่อย
ใช่ ใช่ครับผมกลิ่นที่เราได้กลิ่นสัมผัสแรกเลยนะครับจะเป็นกลิ่นของความสดชื่นนะครับของสนไซเปรส
ฮะ อืม อืมโอเค
นะครับ แล้วก็จะ twist กลิ่นนะครับให้มีความลูกเล่นมากขึ้นนะครับจากเราเรียกว่าเถาองุ่นนะครับหรือว่าเป็นแบบ
ครับ โอเค ครับ
grapevine นะครับกลิ่นนี้จะ ให้ความรู้สึกทันสมัย
อืมใช่ใช่ใช่
นะครับออกแนวเป็นแบบว่า เป็นเขาเรียกเหมือนแบบมีความ active
อืมใช่ครับใช่ครับ
นะครับมีความกลิ่นที่มีความแบบว่า
ใช่ active sporty เออให้ feel นั้นให้ feel นั้นครับ อืมใช่แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยความ sporty อ่ะด้วยผมไม่ได้แบบ sporty ขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ active จ๋าเหมือนแบบ teenage แล้วอ่ะมันจะมีความเรียบๆหน่อยใน activity กิจกรรมเราหรือที่ที่เราไปผมจะชอบใช้ตัวเนี้ยเป็นตัว blend ให้กลิ่นที่เราชอบ soft ลงมานิดนึงเช่นใช้กับ vetiver หรือใช้กับ myrrh เพื่อ drop ดึงความอบอวลความ dark dark เทาๆของเขาเนี่ยให้มัน
ใช่
drop ลงมีความสว่างมากขึ้น
เพราะจริงๆก็เวลาที่เราแนะนำนะครับเราสามารถใช้
อืม
กลิ่นเนี้ยนะครับตัว
ครับ
Cypress and Grapevine เนี่ยนะครับทำการ
ครับครับ
scent pairing นะครับไม่ว่าจะเป็นคู่กันนะครับกับ
อืม ใช
Myrrh Tonka ก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่ง
่ อ่า
Vetiver Golden Vanilla
ใช่
นะครับซึ่งจริงๆ คู่กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่พี่บอมชอบโดยเฉพาะส่วนตัว
ครับ เออจริงที่เห็นด้วยผมว่ามันเท่ โอ้กักไว้ก่อน เดี๋ยวมาพูดกันตอนหลังเรื่อง scent pairing มาตัวที่สี่เลยครับพี่บอม
ตัวที่ 4 นะครับจะเป็น English Oak and Hazelnut
ตอนนี้
นะครับ
ที่พูดไปตอนแรก
กลิ่นนี้เราชอบเป็นพิเศษ
ใช่ที่พูดไปตอนแรกว่ากลิ่นเนี้ยคือผมเพิ่งได้มาไม่นาน แล้วก็รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่เหมาะกับเรามาก คือผมใช้ไปทำงานใช้ไปประชุมมันมีความ classy แล้วก็มีความเท่จาก hazelnut พี่บอม
ตัวนี้จะเปิดกลิ่นด้วยกลิ่น hazelnut นะครับ
โอ้ชอบมาก ผมตายได้แล้ว ผมตายตาหลับ
<laughs>
ตายตาหลับไปเลย
และที่สำคัญก็คือ
โอ้ชอบชอบชอบ
เรา twist กลิ่นนะครับ
อืม
ด้วยเราเรียกว่า roasted oak absolute นะครับคือเรานำไม้โอ๊กเนี่ยนะครับมา
ครับ
สกัดนะครับเป็น essential oil นะครับที่มีความเข้มข้นืสูง
อ ม
นะครับแล้วที่สำคัญนะครับกลิ่นเนี่ยนะครับ represent ความเป็นผู้ดีอังกฤษมากๆนะครับ
จริงด้วยความ classy มีความ classy แบบ คือผู้ชายใช้ก็จะมีความ
ความรู้สึกอบอุ่นนะกลิ่นนะครับ
ดู ดู classy ดูเป็นผู้ใหญ่ดูแบบน่าเชื่อถือดูรวย ผู้หญิงใช้ก็เหมือนกันจะมีความไม่ใช่ naughty อ่ะจะเป็นความ smart มีความ mature เป็นความ smart woman น่ะใช้แล้วดูฉลาดขึ้นมาเฉยๆอย่างนั้นน่ะ
และจริงๆในกลิ่นเนี่ยคือเราหาเขาเรียกว่าน้อยมากเลยนะครับน้อยน้อยแบรนด์มากเลยที่จะมีแบรนด์ไหนที่นำแบบไมโอนะครับมารังสรรค์เป็นน้ำหอม
ครับ อื ม น่าโอเคครับเออนั่นแหละชอบมากชอบมาก
นะครับ นี่คือมีความเป็นแบบพิเศษมากๆนะครับของ Jo Malone London เรา
ชอบมากชอบมาก อ่าแค่โดดๆชอบแล้วนะ เดี๋ยวหลังจากเนี้ยพอเราพูดถึง5กลิ่นในโดดๆไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแชร์ในการ scent มันเหมือนขึ้นไปอีกระดับกักไว้ก่อน มาตัวที่5ครับ
ตัวที่ 5นะครับ
ครับผม
ตัวนี้ทุกคนรู้จักดีนะครับก็คือ Wood Sage and Sea Salt นะครับ
แน่นอนอยู่แล้ว ครับ ยาสามัญประจำบ้าน
<laughs> ถูกต้อง
นะ
ถูกต้องครับ
คู่กับอะไรก็อร่อยฉีดเองก็เยี่ยม รอดไปหมด
Wood Sage and Sea Salt ครับ
ทีเด็ด ดั้งเดิมเนาะแต่ไหนแต่ไรชอบยังไงก็ยังชอบอยู่อย่างนั้น ว้าวสุดยอด
เป็นกลิ่นให้ความรู้สึกแบบมีชีวิตชีวานะครับด้วยกลิ่นของไอทะเล
ใช่ครับ อยู่เฉยๆก็มีรสนิยม
ใช่ถูกต้องแล้วเป็นกลิ่นของที่มีแบบ Clary Sage base ของเขาเป็นมัสด้วยนะ
ใช่เออผมก็ชอบ
กลิ่นนี้จะติดทนติดผิวไปตลอดทั้งวันนะครับ
ครับ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแทรกนิดนึงครับว่า pairing เปิดใจมากขึ้นคือ Cypress
อ่า
กลายเป็นว่า Cypress ไปคู่แล้วเป็น base ทำให้ดึงความสดชื่นดึงความสว่างมากขึ้นอ่ะเฮ้ยมันดีดีดีแบบน่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะฮะพี่บอม
ใช่ถูกต้องครับคือพอสมมติว่าเราได้ลองแล้วอะครับผมเราจะเหมือนกับว่าเราค้นพบนะครับกลิ่นที่แบบเฮ้ยเราพอเรา
ครับ ใช่ ใช่
customize กลิ่นอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็นแบบ bespoke scent คือเฮ้ยมันกลายเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเรา
จริง ครับ จริงมากๆจริงมาก
ที่แบบทำให้กลิ่นที่เราใช้อยู่แล้วเนี่ยมีความเด่นมากขึ้น
ๆมันมีเหมือนมันนอกจากเด่นมากขึ้นมี character แล้วบ่งบอกความเป็นตัวตนของเราชัดมากขึ้น
ถูกต้องครับ
เพราะเรา customize เองเราเลือกเองเหมือนเราปรุงเองเลยฮะเออดีมากๆพี่บอมมีตัวไหนที่แนะนำพี่บอมใช้ประจำพี่บอมบอกไปแล้วว่า Vetiver กับ Cypress ใช่ไหม
บอกไปแล้วว่าใช่ Vetiver กับVetiver Golden Vanilla นะครับคู่กันกับ
อ่าฮะ
Cypress and Grapevine ตัวนี้คือแบบตัวเด่นเลย
อ่า ทีเด็ด
ที่เวลาเราแบบว่าเรา
ขโมยคู่รักพี่บอมไปใช้ได้
เรา เขาเรียกว่าทำ
confirm ว่าดี
scent pairing แล้วแบบเฮ้ยมีคนทักว่าแบบเฮ้ยพี่บอมแบบฉีดกลิ่นอะไรวันนี้
จริงๆ ทั้งนัวทั้งสว่างมันแบบมันครบเครื่องเนาะครบเครื่อง เออเจ๋งมากนี่คือความลับ 5 กลิ่น ขยี้ใจสาว คุณผู้ชาย ไปลองหามานะครับ ถ้าอยากขยี้ใจสาว อยากมัดใจสาว ผมว่ามันไม่ผิดหวังเชื่อได้เลย ขอบคุณพี่บอมมากครับอีกครั้งหนึ่งหลังจากคราวที่แล้วเราก็รบกวนเรื่องสาระไปแล้ว
ยินดีมากๆครับ
วันนี้เราเหมือนมาบอก trick ในการ pairing เล็กๆ น้อยๆ แล้วก็บอกไปเลยว่าตัวไหนคู่กับตัวไหนแล้วมันเด็ด หลังนอกจากนั้นก็คือรวม 5 กลิ่นของผู้ชายที่ควรจะมี แล้วก็มัดใจสาวในทุกรูปแบบ ผู้หญิงคนไหนอยากซื้อของขวัญให้เป็นของขวัญผู้ชายเป็นของขวัญแฟน 5 กลิ่นนี้อยากมีแฟนแบบไหนเลือกกลิ่นนั้น ถ้าแฟน soft นี่ไปหา intense มาเพิ่ม ได้บุคลิกแฟนในแบบนึงใช่
หรือทั้งห้ากลิ่นก็ได้นะครับ
ชอบตัวไหนเรามาคอมเมนต์กันไม่ชอบตัวไหนมาบอก เดี๋ยวผมช่วยหาตัว pairing ที่ทำให้มันดีขึ้นได้แน่นอน ขอบคุณพี่บอมครับ
ครับผม
ถ้ามีโอกาสปีหน้าปีใหม่ เดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่ครับเพราะว่า Jo Malone อ่ะออกมาเรื่อยๆเนาะ
ได้เลยครับยินดีมากๆครับ
Limited Edition Seasonal ตามไม่ทันแล้ว ปั๊มเงินตามไม่ทัน แต่ก็จะพยายามตามไปเรื่อยๆ
ก็เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเรื่อยๆ
ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับพี่บอม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ